สวัสดีครับแฟนคลับเซียวท่านนะครับ เจ็ดเรื่องที่นักเทรดต้อง บริหารจัดการครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากนี้นะครับ ทวีตของคุณ สตีฟเบิร์นนะครับ เขาตั้งชื่อว่า The Top Seven Things Traders Must Manage for Success นะครับ เจ็ดเรื่องที่นักเทรดจำเป็นต้องบริหารจัดการครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องนี้มีหลายประเด็นที่ผมว่ามีหลายเรื่องที่ มือใหม่แล้วก็พวกเราส่วนใหญ่นี่นึกไม่ถึงนะครับ ผมเลยเอามาแชร์ให้ท่านฟังแล้วกันเนาะ เจ็ดเรื่องคืออะไรครับ หนึ่งคือการบริหารจัดการความเสี่ยงครับ สองการ จัดการ ความเครียดครับ สาม การบริหารจัดการอารมณ์ครับ สี่ การบริหารจัดการอัตตาหรืออีโก้นะครับ ห้า การบริหารจัดการการเข้าซื้อครับ หก การบริหารจัดการการขายออกแล้วก็เจ็ด การบริหารจัดการความคิดนะครับ นี่เป็น สี่ เอ่อ เจ็ดเรื่องที่คุณสตีฟเบิร์นบอกว่า คุณต้องทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้ ที่จะ บริหารจัดการนะครับ ถ้าใครทำได้ดีเนี่ย คนนั้นก็จะมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ คือการเทรดนั้นสำหรับผมเองนะต้องบอกเนี่ยว่า มันก็มีหลาย หลายสำนักหลายความเชื่อนะ การเทรดก็เหมือนศาสนานะครับผมว่าเนาะ คือบางคนก็เชื่อสุดจิตสุดใจว่า วี ไอ คือ คืออันดับหนึ่งละ เป็นเส้นทางเดียวสู่ความสำเร็จครับ แต่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ ผมคิดว่า หนทางสู่ความสำเร็จนั้นมันมีมากมายครับ มันมีทางเลือกเสมอครับ โดยเฉพาะเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง ผมอยากจะเปิดเผย อยากจะเปิดมุมมองตรงนี้ให้กับสังคมนักเทรดบ้านเราครับ นักเล่นหุ้นบ้านเรานะว่า ให้กลับมาโฟกัส ที่การ หาระบบและสร้างระบบเทรดที่เหมาะสมกับตัวเองครับ คือพูดง่ายๆก็ว่า ให้ให้จักรวาลการเทรดนั้นมันหมุนรอบตัวคุณครับ หมุนรอบจากไม่ว่าจะเป็นบุคลิก สิ่งแวดล้อม ความชอบ passion อะไรต่างๆที่มาจากคุณนะครับ คือถ้าถ้าคุณมีรากฐานมาจากตัวเองครับนะฮะ มีมีอ่ามีพื้นฐานการเทรดหรือมี แนวคิดทางการเทรดมาจากตัวคุณเองโดยตรงนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปฟังใครมาแล้วท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองนะ ผมว่าแบบเนี้ย ยั่งยืนกว่าครับ ยั่งยืนกว่า แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าคุณเคารพ ตัวเอง นะฮะ ถ้าคุณเคารพตัวเอง ถ้าคุณเชื่อมั่นตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเองเนี่ย คุณจะไม่พยายามไปอะไรครับ ไม่ไม่พยายามไปเป่าประกาศว่า แนวกลยุทธ์นี้เท่านั้นที่ดีที่สุดนะ กลยุทธ์นี้เท่านั้นที่ดีที่สุด กลยุทธ์นั้นแย่ ไม่ใช่ คนคนนั้นไม่รักตัวเองครับ มีปัญหาเรื่องความเคารพตัวเองแหละ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่มีความเคารพตัวเองนะ ศรัทธาตัวเอง แล้วก็รักตัวเองเนี่ยมักจะไม่พยายามไปโน้มน้าวใครว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นไม่เท่านั้นไม่ใช่ครับ เขาจะ ปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนกันปฏิบัติตัวเองครับนะดังนั้นเนี่ยผมอยากบอกว่า แนวทางการเทรดนั้นที่ดีที่สุด คือการทั้งการเทรดทั้งการลงทุนเนี่ยทุกอย่างคือการเทรดหมดแล้วครับเป็นว่าระยะสั้นระยะยาวเนี่ยครับนะ ทุกอย่างล้วนเป็นการเทรดครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเริ่มตรงที่ว่า จากภายในตัวคุณเองให้ได้นะ จากนั้นง่ายแล้วผมว่านะจากนั้นมันง่ายแล้ว ยั่งยืนกว่าครับยั่งยืนแล้วก็ คุณจะมีความสุขกับมัน มีความสุขมากกว่าการถูกบังคับไม่ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ต้องต้องไปเวนี้เท่านั้นถึงสำเร็จผมว่าไม่ใช่ละโลกนี้มันเปลี่ยนแล้วครับมันไม่ใช่ ยุคที่แต่ก่อนมีมีแต่เกวียนนะต้องไปทางเดียวไม่ใช่ตรงนี้มันมีทั้งการเดินทางมันมีทั้งอะไรครับเครื่องบินมีทั้งรถยนต์มีทั้ง รถโดยสารคือไปได้หมดนะครับ ทางเลือกมีมากมายโลกนี้โลกยุคสมัยนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า คุณควรที่จะ คุณควรที่จะ เทรดให้สำเร็จในเวคุณเองให้ได้ครับผมอยากเน้นย้ำตรงนี้ อยากจะ นำเสนอมุมมองนี้ให้กับท่านครับเพราะว่าแท้จริงแล้วล่ะ ที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะว่าเขาคิดว่าความสำเร็จนั้นมีทางเดียวครับไม่ใช่เส้นทางเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้มีทางเดียวครับ มีหลายทางครับ มัน ความสำเร็จนั้นมันจะขึ้นอยู่กับอะไรครับ ทางของคุณครับคุณต้องเลือกทางคุณเองหาทางเองให้เจอนะครับ เนี่ยเจ็ดเรื่องที่ นักเทรดต้องเรียนรู้ครับ การบริหารจัดการครับคือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าบอกเจ็ดเรื่องนะ ส่วนใหญ่มักจะรู้เพียงแค่ว่าการบริหารจัดการการเข้าซื้อขายออกนะ แค่นี้ครับส่วนใหญ่เนี่ย ระบุจุดซื้อระบุจุดขายซื้อเมื่อไหร่ขาย ความจริงเนี่ยแค่ข้อสองข้อนี้ก็ คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ รู้แค่ว่าซื้ออะไรแค่นั้นแหละ ซื้อเมื่อไหร่ไม่รู้ครับเมื่อไหร่คือเขาบอกให้ซื้อก็ซื้อมันนั้นครับหรือรู้สึกอยากซื้อก็ซื้อซึ่งไม่ใช่ครับมันต้องมีแผนเนี่ยเป็นการวางแผนนะข้อห้าหกเนี่ย การบริหารจัดการความเสี่ยงนั้น น้อยครับเพราะว่า เรามาด้วยความเชื่อที่ว่าการเทรดนั้นมันมันมีเงินง่ายมันเป็นของง่ายใช่ไหมก็ไม่สนใจความเสี่ยงครับ อยากรวยเร็วต้องเสี่ยงเยอะๆแล้วก็จะพังเพราะความเสี่ยงเนี่ยสำคัญนะครับส่วนใหญ่มักจะไม่สนใจบริหารความเสี่ยงครับ บริหารจัดการความเครียดนี่ก็ไม่มีครับส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองเครียดครับ ไม่รู้ตัวเองเครียดครับหรือ กว่าจะรู้ว่าเครียดก็สายไปแล้วฮะ ทุกอย่างพังละคือ ไปไปแก้ตอนท้ายอะครับทุกอย่างมันแพนิค ทุกอย่างมันเกิด มันมันสายเกินเกินแก้ไขแล้วค่อยเครียดนี่ก็พังเช่นกันครับ การบริหารจัดการอารมณ์ครับ อารมณ์นะครับ ให้เทรดตามแผนครับ ควบคุมตัวเองครับนะ อย่าเทรดตามความโลภและความกลัวครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่นั้นมือใหม่ที่ คนที่ยังไม่รู้อะไรนี่มักจะเข้ามาด้วย ความโลภและความกลัว เพราะว่าเขาเขาเชื่อครับว่าการเทรดมันง่ายมันโดยเร็วไง มัน มันทำให้เขาคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก แค่ซื้อแล้วถืออะไรแค่ซื้อไอ้ถูกแล้วซื้อตามคนอื่นก็จบแล้ว ไม่ใช่ครับ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นจริงนะโอ้โห คนส่วนใหญ่คง คงไม่เละเทะไม่คงไม่ขาดทุนซ้ำซากจนกระทั่งถอนตัวไปหรอกครับ การบริหารจัดการอัตตาหรืออีโก้นี่ก็สำคัญครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มือใหม่ส่วนใหญ่เป็นเหมือนคือ เข้ามาเทรดด้วยการต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองถูกครับ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยมัน มันไม่ง่ายขนาดนั้น มันออกแบบมา เพื่อที่จะให้นักเทรดส่วนใหญ่ขาดทุนครับ ถ้าคุณ พบว่านะคือถ้าตลาดทำให้คุณขาดทุนเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ว่าเออเนี่ย การขาดทุนเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ คุณคิดผิดหรือเปล่านะ ก็จริงๆคุณคิดผิดแหละพูดง่ายๆคุณคิดผิดแหละแต่ว่าคุณไม่รู้ไง พอไม่รู้ก็ พยายามตอบสนองด้วยอารมณ์ตัวเองก็ทำให้ทุกอย่างมันพังครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องเรียนรู้ครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ย ความต้องการเป็นฝ่ายถูก กับการเข้ามาเพื่อทำเงินเนี่ยต้องแยกให้ออกนะครับถ้าแยกไม่ออกนี่ อีโก้ครอบงำนะครับเนี่ย ข้อเจ็ดครับการบริหารจัดการความคิดครับ ให้อยู่กับปัจจุบันครับมีสติ ไม่คิดมากเกินความเป็นจริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีมีบางคนก็ชอบข้อนี้นะคือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ส่วนใหญ่หรอกธรรมชาติมนุษย์ครับเราจะถูกขับเคลื่อนด้วยความคิดเสมอครับนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่า ความคิดนั้นไม่ใช่ของเราครับ ความคิดนั้น มันมาแล้วก็ไปครับมันเป็นสิ่งที่สมองสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นช้อยให้เราครับแต่เราไม่ เราไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ช้อยส์ครับ เราคิดว่ามันเป็นของเรา เราคิดว่านั่นแหละ มันจะต้องเป็นจริงตลอดเวลาซึ่งไม่ใช่ความคิดไม่มีไม่เคยเป็นจริงนะครับ อันนี้มันต้องเป็น ถ้าคุณเข้าใจถ้าคุณศึกษาเรื่องของอ่าเรื่องของจิตวิญญาณนะ ในในแง่ในแง่ของศาสนาที่จริงๆนะศาสนาจริงๆไม่ใช่ศาสนาแบบกราบไหว้บูชาเพื่อที่จะ ขอพร ขอโชคขอลาภไม่มีหรอกไม่เข้าใจพวกนี้แหละครับนะ ถ้าคุณศึกษาเรื่องการ การฝึกสติ การ การทำสมาธิเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ ความคิดน่ะแต่จะว่าไปการทำสมาธิของบางสำนักก็บังคับตัวเองนะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่แนวทางที่มันถูกต้องมันมีมันมี คือทุกอย่างนะครับผมว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวครับ เชื่อในทางเลือกนะฮะ แล้วเลือกทางที่มัน ที่มันที่คุณไปได้สะดวกที่สุดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมี passion กับมันนะฮะ เห็นไหมว่าทั้งการเทรดทั้งการมีความสุขเนี่ยนะ ความสำเร็จจากการเทรดความสำเร็จจากการ จากการทำสมาธิก็ตามเนี่ยมันไม่ได้มีทางเดียวหรอก มีทางเลือกเสมอผมผมอยาก ผมอยากแชร์ให้มากเลยทุกอย่างมีทางเลือกครับคือถ้าคุณกลับมามองว่าทุกอย่างมีทางเลือกนั้น มันจะทำให้ วิธีคิดมุมมองมันจะเกิดความสร้างสรรค์ในสังคมพูดง่ายๆนะครับมันทำให้เออเนี่ย ทุกคนมีโอกาสสำเร็จได้มันมันเหมือนกับมุมมองแบบ growth mindset กับ fixed mindset นะพูดง่ายๆนะคือว่าถ้าคุณมองแบบ fixed mindset คือเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นมันมีทางเดียวครับถ้าเป็น growth mindset น่ะ แค่คุณศึกษาว่าเฮ้ยมันมีมันมีหลายแนวทางสู่ความสำเร็จนะเราเราปักเป้าหมายแล้วแต่ว่าวิธีการเนี่ย คุณสามารถยืดหยุ่นและคุณสามารถปรับให้มันเหมาะตัวเองได้เนี่ยผมว่ามันจะดีมากนะสังคมนี่จะพัฒนาไปได้ไวมากแล้วก็ทำให้เกิดการเติบโตในในแง่ที่มันที่มันแบบทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ย มันเติบโตกันกันได้เท่าเทียมกันมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นวงกว้างได้ครับ มากกว่าการที่จะบังคับว่าตรงไปทางอย่างเดียวนั่นผมว่าล้าสมัยละนั่นเป็นยุคสงครามโลกยุคที่ทางเลือกมีไม่มากครับแต่สมัยเนี้ยทางเลือกมีมากมายเราต้อง ต้องฝึกนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ สังคมแวดล้อมมันเนี่ย เข้าใจว่าโลกนี้มีทางเลือกนะ เราต้องไม่ฟิกไม่พยายามบังคับใครไม่พยายามไปครอบงำใครแต่ว่าเออเนี่ยลองดิลองปรับให้มันเหมาะสมตัวเองเนี่ยผมว่าดีกว่านะครับ นี่ครับนี่เป็นเจ็ดเรื่องที่ นักเทรดนะครับต้องเรียนรู้และก็บริหารจัดการนะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นี่มักจะไม่รู้ครับรู้เพียงแค่ว่าจริงๆอ่ะเราเข้าใจเพียงแค่ว่า ซื้ออะไรใช่ไหมขายอะไรซื้ออะไรซื้อตรงไหน ขายอะไรขายตรงไหนจบครับ แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆการเทรดนั้นมันคือการบริหารจัดการครับ การบริหารจัดการมันคือการแบบทำธุรกิจนะครับบริหารจัดการ ถ้าใครก็ตามครับที่เข้าใจนะมีทักษะ หรือมองทุกอย่างผ่านการบริหารจัดการนะ คนนั้นมีโอกาสสำเร็จครับ แล้วสิ่งที่คุณควรบริหารจัดการอะไรครับเนี่ยความเสี่ยงครับศึกษาสิว่าเออเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงยังไง สอง เราจะบริหารจัดการความเครียดยังไง ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราจะบริหารจัดการอารมณ์ยังไงนะครับ บริหารจัดการอัตตาหรืออีโก้ยังไงดี บริหารจัดการความคิดยังไงดีครับ ศึกษาให้มากกว่าแค่การหาจุดซื้อจุดขายครับ แล้วผมว่านะ mindset คุณนะชุดความคิดคุณจะโฟกัสที่กระบวนการมากขึ้นครับ แล้วใครก็ตามครับที่โฟกัสกระบวนการนะโอกาสที่จะเจริญเติบโตและก้าวหน้ามีมากกว่าครับ และที่สำคัญคืออะไรครับ เขาจะมี way ตัวเองครับนะฮะเส้นทางตัวเองที่ชัดเจนครับ ก็แนะนำให้ลองหาหนังสือมาอ่านนะชื่อว่า Trade Your Way to Financial Freedom นะครับ ความลับระบบเทรดนะครับ ก็นำเสนอแนวทางนี้เช่นกันผมผมค่อนข้างศรัทธากับเล่มนี้มากเลยเอามานำเสนอให้ท่านได้ฟังกันนะ แล้วก็อยากให้ท่านหาแนวทางตัวเองให้เจอครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปแหมจะต้องฟิกว่าจะต้องเป็นแนวทางนี้เท่านั้นผมว่ามันยุคสมัยเปลี่ยนแปลงนะครับนะฮะเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ